อ่าวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟนะครับส่องป้ายทะเบียนนะ อันเดิมนะครับติดเดียวเห็นไหม บางท่านก็มีปัญหาที่ว่ามันร้อนนะครับ หลอดเดิมร้อน นี่ขนาดเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ก็สว่างอยู่แต่บางทีก็กระพริบปิ๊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 บนะครับกระพริบนะ พอดีผมมีแนวคิดไอเดียใหม่นะครับ สั่งหลอดไฟที่เป็นส่องป้ายทะเบียนแบบนี้มานะครับ ทั้งหมดจะมี แอล อี ดี อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลอดนะครับ ในนี้ หก หลอดนะ ก็จะมาดัดแปลงนะครับนะ แกะตัวฝาที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ มันจะมาอย่างนี้นะครับ จะมาอย่างนี้ แกะออกมาเลยนะครับ ให้เป็นรูแบบนี้นะ แกะออกมานะ แล้วเราก็จะมาดัดแปลงครับ เราจะมีน็อตมาให้ น็อตแล้วก็ ยึดนะครับน็อตสำหรับยึดก็ ถอดออกไปนะครับสายไฟจะมีสองเส้นนะครับ ใส่น็อตยึดเข้าไปให้แน่นนะครับนะ ยึดเข้าไปนะ แล้วต่อไปเราก็จะเอาไปต่อตัดสายไฟตรงนู้นนะครับ ตัดสายไฟกับ ที่ ติดกับรถนะครับ ตัดสายไฟออกแล้วก็ใช้ขั้วบวกต่อกับขั้วบวกขั้วลบต่อขั้วลบ แล้วก็ใช้เทปพันสายไฟ พันให้แน่นนะครับนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะตอนแรกก็ เราก็ถอดนี้ออกมาก่อนแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ให้ นะครับด้านที่ส่องนะครับ นะหันเข้าไปหาป้ายทะเบียนนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับยึดแล้วมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะก็จะมีสายไฟสองเส้นออกมาไม่ต้องไปสนใจด้านนี้นะ จะหาอะไรมาปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะตัวนี้มันเป็น กันน้ำอยู่แล้วนะครับกันน้ำนะครับ กันน้ำนะ เดี๋ยวเราก็จะไปยึดตัวนั้นไอ้ขานี้ก็ไม่เป็นไรหักออกเลยก็ได้เดี๋ยวเราจะมีวิธี ใช้น็อตนะครับสองตัวตัวนี้พอใส่เข้าไปปุ๊บใช้น็อตยึดนะครับกับตัว กันชนท้ายนะครับสองตัวนี้ยึดแน่นไม่มีหลุดนะครับนะ แล้วตัดออกเลยนะครับตัดออกเลยนะตัดเผื่อไว้หน่อย เผื่อว่า จะใช้หรือไม่ใช้ต่อไปก็ตัดเลยนะไม่เป็นไรตัดปึ๊บออกไปนะไม่ต้องไปสนใจนะ นะครับแล้วก็กรรไกรหนีบ มีแถบ แถบดำเหลืองนี่นะครับจะเป็นขั้วลบนะดำเหลืองนะครับขั้วลบนะ ต่อไปก็จะนำสายไฟมาต่อนะครับ ที่เราทำไว้นะครับนะทำไว้ปุ๊บ ก็มีสายไฟสองเส้นเราก็นำมาต่อเลยนะครับ นะ ดำกับดำเหลือง ใส่เข้าไปนะครับ สายแดงก็เข้ากับม่วงเหลืองนะครับ ใส่เข้าไปพันให้แน่นๆ เป็นวิธีการ DIY ดัดแปลงเอานะครับนะไม่ต้องไปใช้หลอดเดิมหรอกนะมันไม่สว่าง อีกอย่างหนึ่งมันทำให้เกิดความร้อนด้วยนะครับถึงเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี มันก็กระพริบอยู่บางครั้งนะครับผมก็เลย ตัดสินใจหาวิธีว่าจะทำยังไงก็ Lazada นะครับอันละ สองอันนี้ผมสั่งมานะครับ Lazada ก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาททั่วรวมค่าส่งแล้วนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้แหละ มันจะมีให้เลือก แอล อี ดี จะให้เลือกอยู่ มีสี่ชิปหกชิปแปดชิปเอาประมาณหกชิปครับสว่างแน่นอนสว่างตาแตกแน่นอนนะ แล้วก็พัน พันสายไฟไปเลยนะ พันสายไฟไปให้สวยๆนะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ ทางด้านบนและด้านล่าง อ่ะนิดนึง นะครับก็หาวิธี เอาอะไรเกลียวปล่อยเล็กๆนะครับ เกลียวปล่อยเล็กๆมาขัน ได้เลยทั้ง สี่ด้านอาจจะเอาแน่นขนาดไหน เห็นไหมครับวิธีการนะครับข้างนี้ก็เหมือนกันไม่ต้องไปสนใจว่าเคี่ยวเคี่ยวดึงออกมาเลย หักก็ช่างมันหักทิ้งไปนะ นะครับทำเหมือนกันหลอด อันนี้เอาไปใช้กับไฟหรี่ด้านหน้าได้นะ นะครับทำเหมือนกันนะ อันนี้ก็ใช้ นี่งัดออกมานะ งัดออกไปเลย นี่ก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่ก็ได้แล้วไฟส่องป้ายทะเบียนที่สว่างไสว นะครับดูตอนกลางคืนจะสว่างมากนะครับ โอเคอ่ะพอติดตั้งเสร็จนะครับเวลาเราเปิดประตูหรือเปิดสวิตช์ไฟหรี่มันก็จะติดนะครับไปดูนะ นะครับ นะครับไฟหรี่ก็จะติดนะครับเห็นไหม ติดนะครับทั้งสองข้างเลยครับนะ นะ ติดนะครับ เดี๋ยวสักพักมันก็จะดับนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟหรี่ให้ดูนะครับว่ามันจะติดไหมนะ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็เปิดไฟหรี่นะครับ เห็นไหมครับ ติดนะครับ นะสวยงามกว่าเดิม อ่ะสวยงามกว่าเดิม หลอดไฟหน้า นี่ครับไฟหรี่ไฟหน้าก็ติดนะครับ อันนี้ติดนะครับ ใครอยากเอาไป ลองทำดูก็ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับสำหรับเพื่อนๆ Ford Ranger นะครับหรือจะไปทำกับยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ไปดัดแปลงเอาอันนี้ ก็เนี่ยหาน็อต หาน็อตนะครับ มายึดนะครับมายึดเอานะ ยึดให้แน่นนะครับไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ เชื่อใจได้นะไม่มีหลุดนะครับหาน็อตยึดเอานะ หนึ่งสองสามตัวก็ได้นะครับหนึ่งสองสามมุมเอานะครับยึดเอานะ ครับ